วช ร่วมสนับสนุนสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยของคนไทยครับ
ชิ้นส่วนรถยนต์ที่ทำจากโลหะปั๊มขึ้นรูป เมื่อมีการเฉี่ยวชน สามารถทำการเชื่อมประสาน ถึงมีการฉีกขาดก็สามารถเคาะขึ้นรูปใหม่ให้เหมือนเดิมได้ แต่เมื่อเปลี่ยนกันชนเป็นพลาสติก ซึ่งเป็นประเภทเทอร์โมเซตติ้ง ที่ไม่สามารถเชื่อมประสานเมื่อเกิดการฉีกขาดและคืนตัวได้ด้วยความร้อน ดังนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุการเฉี่ยวชน จำเป็นต้องเปลี่ยนกันชนใหม่ เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง ระหว่างกันชนที่เป็นโลหะกับที่เป็นพลาสติก พบว่าการซ่อมบำรุงกันชนที่เป็นพลาสติกมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า แล้วถ้าเกิดมีเครื่องมือที่สามารถช่วยตรึง ยึด รอยฉีกขาดของชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติก ก่อนการโป๊และพ่นสีปกปิดรอยล่ะ จะดีแค่ไหน จึงเป็นที่มาของสิ่งประดิษฐ์เครื่องฝังลวดโลหะลงในชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็นพลาสติกของน้องๆวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี
โครงงานของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคอุบลนะครับสาขาวิชาเครื่องกลนะครับตัวถังเดี๋ยวนี้เป็นพลาสติกนะครับเมื่อมันเป็นพลาสติกปั๊บเนี่ยการซ่อมสีและตัวถังเนี่ยถ้าเกิดชำรุดเสียหายแล้วนะครับมันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนใหม่ทำอย่างไรล่ะอาจารย์ถ้าจะไปฝังแบบเดิมมันก็พ่นสีไม่ได้เพราะพลาสติกที่ใช้ของรถยนต์เนี่ยนะครับเป็นพลาสติกประเภทที่สามารถที่จะหลอมละลายได้นั้นเมื่อเราเอาลวดร้อนๆนะครับฝังลงไปในเนื้อพลาสติกของตัวถังกับลวดก็จะยึดติดกันปัญหาของเขาก็คือเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิของลวดได้นะครับนั้นก็เลยแนะนำให้เขาเพิ่มตัวเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปนะครับซึ่งถ้าแนวความคิดตัวใหม่นี้อาจจะใช้หลักการของ ของเตาไมโครเวฟนะครับเพื่อจะทำให้อนูของของลวดเนี่ยสั่นและตัวตัวลวดร้อนสามารถที่จะสั่งซื้อ นะ มาทางวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีเพื่อจะทำอุปกรณ์ชิ้นนี้ให้สำหรับอู่ซ่อมสีนะครับที่ต้องสนใจอยากจะ ได้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับไปซ่อม ชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็นพลาสติกได้ครับ
The only way to reach the goal is moving forward ทางเดียวที่จะถึงเส้นชัยคือก้าวต่อไปข้างหน้า วช ขอเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญในการสนับสนุนให้น้องๆเดินไปถึงความฝัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โทร ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ สี่ ห้า ต่อ ห้าสามศูนย์